มาอีกแล้วครับผมนะครับ KTP Classic นะครับ สอนวาดรูปนะครับ เอ๊ะอะไรดีนะ ดินสอดีกว่าเนอะ ดูดิว่าดินสอของพี่ KTP จะเป็นยังไงนะ มาดูกัน เราก็อย่างที่บอกนะครับ ล่างไปก่อนเลยเห็นไหมครับ ล่างก่อนเลยครับ ลากเส้นแบบมั่นใจไปเลยนะครับ ล่างก่อนไปเลยนะครับ นี่เห็นไหม ดูล่างไปก่อนเลย นี่ ถือ ล่างตามพี่ไปก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราล่างได้แล้วปุ๊บเราก็จะเดินเส้นแล้วนะครับผม เดินเส้นครับผม เห็นไหมครับ เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งเห็นไหมครับ เราก็ได้เส้นแล้วนะครับ เราก็ลากเลยนะครับ แต่เรามี guideline นำแล้วนะ เราไม่ต้องไปแคร์อะไรทั้งนั้นนะเรามี guideline แล้ว เราก็ล่างต่อไป เห็นไหมครับ เนี่ย เรามี guideline มันจะง่ายขึ้นนะครับ เราก็ล่างปุ๊บ น่าเห็นไหมครับ นี่ เราได้แล้ว นี่ เราก็ล่างไป ตรงนี้เราก็ใส่ขีด เห็นไหมครับ ยางลบ นี่ได้แล้ว ต่อไปก็เลยตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็นดินสอย่าง ปึ๊บ ดินสอมีสีดำ เห็นไหมครับ คำว่าดินสอ พูดว่าอะไรนะน้องๆ พี่สะกดก่อนแล้วกันนะ ในเมื่อเราเขียนไม่เป็นน่ะ แต่เราสะกดได้อ่ะ เราไม่แคร์สื่ออยู่แล้ว P E N C I L Pencil Pencil ไม่รู้ผิดหรือถูกนะครับ ช่วยบอกกันด้วยนะ แต่พี่ก็สะกดได้แล้วกันเนอะ ง่ายๆ P E N C I L Pencil นะครับ แล้วก็มี เราจะสอนภาษาวันละคำนะครับ ถึงพูดไม่เก่งอ่ะ แต่พยายามสุดๆอ่ะ ดูดิว่าพี่จะพูดได้ไหมนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลงสีแล้วกันเนอะ ลงสีต่อ แป๊บหนึ่งลงเลย แล้วนะครับ เรามาลงสีกันแล้วนะครับ จะมีสีที่ลงนะครับ ดำ น้ำตาล ฟ้า เหลืองนะครับเราจะใช้เท่านี้นะครับดูว่าจะเป็นยังไงนะครับปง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  เริ่มสตาร์ทครับผม เอาอะไรดีเราจะวางสีอะไรดีนะครับ ขอวางสีชมพูตรงกลางแล้วกันนะ นี่เราระบายไปก่อนเลย อย่างที่สอนมานะครับระบายรวมๆไปก่อนเลยนะครับนี่ระบายไปก่อน ให้รู้ตำแหน่งสีนะครับ ต่อไปยังลบ ก็ขอสีชมพู นะครับนี่เราก็ระบายไปเลยอ่ะ ได้ปุ๊บต่อไปสีฟ้าเห็นไหมครับสีฟ้าระบายไปก่อนเลย ระบายรวมๆไปก่อน สีฟ้า ครับ ต่อไป สีน้ำตาลพี่ให้สีน้ำตาลตรงนี้นะ นี่นะครับระบายไปเลยสีน้ำตาล ได้แล้ว ต่อไปเราจะเน้นสีละ โดยการจะเน้นสีฟ้าแล้วนะ ลงสีฟ้าครับ นี่สีฟ้าลงไปเลยลงไปเลยเต็มเต็มเลยลงเต็มเต็มสีฟ้าลงเต็มเต็มไปก่อน นะครับการลงการเน้นสีนะครับ เห็นไหมครับจะสดขึ้นยังครับ ต่อไปสีชมพู นี่ครับ สีชมพูแล้วก็เน้นนะสีชมพูนะครับ อะไรที่เป็นสีชมพูเราระบายไปเลย นะครับ ต่อไปสีน้ำตาล สีน้ำตาลเห็นไหมครับ ปึ๊บ สีดำคือสีสุดท้ายที่เราจะเน้นนะครับ ทำให้มันมีมิติมีระยะนั่นเองนะครับสีดำ เห็นไหมครับก็จะดูสวยขึ้นนะ ก็ระบายตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็ระบายตรงนี้ ตรงนี้เป็นข้อต่อนะ เป็นที่เป็นเหล็กครับกั้นระหว่างรังนกกับดินสอเห็นไหมครับ นี่เราก็เพิ่มให้นิดหน่อย เพิ่มให้สวยงามเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมสวยไหมครับ มาใส่ตรงนี้ต่อ นี่ครับก็เรียกเพิ่มครับ ทำให้ดินสอมีเป็น3มิติได้นะครับเห็นไหมครับ เหมือนรู้สึกว่าเราจับดินสออยู่เลยเห็นไหมครับ นี่อ่ะ นี่ครับเป็นไงครับ อ่ะเห็นไหมดินสอ แค่นี้ นะครับพี่ระบายง่ายๆสุดแล้ว น้องๆทำตามได้หรือเปล่านะครับจะทำตามได้บอกกันด้วยนะครับผมอ่ะ พี่ก็จะเซ็นลายเซ็นแล้วพี่ว่าเสร็จแล้วอ่ะ เซ็นเลยครับ K T P C L A I ผิดครับผมโอ้โหทำลายเซ็นตัวเองไม่ได้นะครับ C L A S S I C นะครับผมKTP Classic นะครับโอ้โหจำลายเซ็นตัวเองไม่ได้นี่น้อง แย่เลย นะ อ่ะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ พี่ชื่อ KTP Classic นะจำง่ายๆเลยนะครับเจอที่ไหนทักได้เลยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวจะมีเรื่องราวมา วาดกันสนุกสนานต่อไปนะครับผมขอบคุณที่ตามกันทุกคลิปนะครับผมสวัสดีครับผม